ถ้าคุณทำได้คุณจะรวยและมีโอกาสโดยมองโลกมองไทย บายธีระภัทร์การที่หลายคนที่จมอยู่กับที่และถอยหลังลงคลองไปเรื่อยๆ เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีทัศนคติลบ การที่ทำให้ตัวเองมีโอกาสที่ติดลบอยู่ตลอด จะเป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลย เพราะว่ามัวแต่ลังเลและไม่กล้าเสี่ยงที่จะลงมือกระทำอะไร บางครั้งโอกาสดีๆเข้ามาหาตัวเราเอง เราก็ไม่กล้าเสี่ยงและเราก็ปฏิเสธไป สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับ มันไม่ได้เข้ามาได้ต่อเนื่องและบ่อยครั้ง เมื่อเราพลาดไปแล้ว โอกาสหรือสิ่งดีๆ มันอาจจะไม่หวนกลับมาในชีวิตเราเลยก็ได้ เราจะต้องเริ่มต้นเป็นคนที่มีทัศนคติบวกหรือคิดบวก สิ่งที่เราคิดบวกมันจะเป็นแรงบันดาลใจหรือแรงผลักดันทำให้เรากล้าทำและกล้าลงมือลุยกับมันอย่างมีผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม สิ่งที่สำคัญเลยครับคือการคิดบวกเนี่ยจะทำให้เราไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนและเรามีความสุข เปลี่ยนนิดเดียว โอกาสและสิ่งต่างๆจะตามมาหาเราทันที จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ